เอาละพี่ซีดตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire นะฮะกับน้องหมวยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่พี่ซีดดิไม่ใช่พี่ซีดไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
เอาละวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับกับเอ่อน้องพีนะฮะน้องพี
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เอาละวันนี้เราจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ กันนะฮะผมน้องพีพร้อมยัง
เฮ้ยไม่พร้อม
โอเคเรากดออกกันดีกว่ามาสุดยอดเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
พี่เกมนี้ไม่มีบอทเขาเคลมมาอย่างนั้นพี่เชื่อผมสิ
เออ ไหนเออเอาโอ้ <laughs> ใครไปแช่แข็งกูวะมานี่มานี่มามานี่มา
เออ สี่สามอะไรเฮ้ย
หน้าหนาวไหม
นะพี่หมู่บ้านริมน้ำหอนาฬิกาโรงเก็บเครื่องบินโอเคเลสโกตรงนี้แหละ
จัดไป วงฟ้าของดี
ใช่พี่แล้วก็มีคนเยอะเช่นกันแต่เราไม่กลัวหรอกเพราะเราคือชายชาตรี
มีเอ่อมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบคน <laughs> ชิบหายแล้วมีคาเก้าแปด
เอ้ย
โอ้ยไม่โดน
เอ้ยโอ้โอ้
เออโดน
เดินเดินมาด้านล่างเฮ้ยสวย เฮ้ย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 
โดนแปดสิบ
เฮ้ยได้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 แล้วของมันอยู่ไหนหมด
โดน เมื่อกี้สิไปแย้มกับกูเหรอไอ้เวน
เฮ้ยผมเจอปืนแล้วผมเจอปืนแล้ว
ขาบัน
เฮ้ยได้ได้ได้ปืนแล้วเฮ้ยเอาวะ
เออดีสุดยอด <laughs> เขาไปเอาในบ้านในบ้านโคตรเยอะเฮ้ยมัน
เจอปืนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวเฮ้ยได้ข่าวเหมือนกัน เอาล่ะจังหวะนี้พี่เจอคนแล้ว
เออนี่มึงโดนร้อยเจ็ดสิบกว่ามึง
เฮ้ย เฮ้ย
นี
กากไป่
ไปคุยกับล่างมะม่วง
ได้ไหมอยู่ใต้บันได
ดีล้ม
เฮ้ยสู้
นี่ตายสองเฮ
เฮ้ย้สู้พี่พี่พี่โอ้ตึงตึงตึงพี่พี่ด้านหลังนะอย่าลืมด้านหลังนะพี่ด้านหลังนะด้านหลังนะ
ยตึงอ่ะ ตึง ตึงอ่ะตึง เขาได้หลังมีอีกเหรอ
ใช่ด้านหลังไงตรงบ้านหลังใหญ่อะ
เอ้า
ผมได้ยินเสียงเท้าเฮ้ยเฮ้ยมันมีสโคปเฮ้ยเฮ้ยปืนมันปืนมันเออ
อุ้ยอุ้ย
ผมจมน้ำตาย
<laughs> มึงไหนมันมาแล้ว
โอ้ย
นี่มึงโดนมึงโดนมึงยิงใคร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 ฮะ
ตัวนี้แหละเอ้ย เอา มันสับเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย
มึงโผล่มายิงขี้แตกเลยมึง
มันมาแล้วมันแยกมาเฮ้ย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 โอ้โหมันมีขายิงครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ได้อืมมันก็เล็งเหมือนกัน เอออุ้ยโอ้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 
เอาพี่
นี่โดนแปดสอง
เอ้ยเอาว่ะใช่
นี
เอ้ยโอ้ย่แม่นโอ้ยแม่นแม่น
มันจัดอ่ะมันคงไม่ยิงพี่หรอกมั้ง
เฮ้ยพี่ระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี
เอาเตะเอาเตะ
่ เตียกอ่ะ
พี่พี่ด้านในเฮ้ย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 
โอ้ยไปอยู่แล้วอ้าวอ้าวไปอยู่แล้ว อ้าวอ้าวอุ้ยเกือบตายเกือบแตก
โอ้ยโอ้ย ใช่มุมนี้ได้ช่องแคบอย่างนั้นเหรอ
มึงโผล่มา
เอาว่ะออกมาดิ
เออเออพี่ว่าหามันจ้ะ
พี่นกกับพี่ ผมจมน้ำตายที่นี่แหละโคตรเกลียด
<laughs> เออถ้าจมน้ำแล้วมันจะไม่ให้แบบชุบเลยนะ
ตกนิดเดียวก็ตายน้ำตะตุ่มผมก็ตาย
น้ำตะตุ่ม
ร่างกายต้องการพริกเกลือเพราะมีมะขามอยู่ข้างกาย
พี่เกลือ
จริงนะพี่ผมมีมะขามอยู่ข้างกายจริงนะเนี่ยกินโชว์ได้ไหมเนี่ย
ฮะ ใครมันจะบ้าเอามะขามไว้ในห้องคอมวะ
เฮ้ยผมไง กินตอนเป็นหวัดไงพี่
โอ้พี่มีสากตะมะหุง <laughs> อันนี้พี่ปรับสุดแล้วนะ
ปรับอะไรพี่
ปรับภาพสุดอะ
เดี๋ยวเขาก็ไปอัปเดตใหม่พี่ Free Fire Max ไง
เออ Facebook ล่ม Facebook Max
เออ Free Fire Max อัปเดตอะไร
<laughs>
เป็น Max
ไม่ใส่วะ
จะหายาก มันยากอะไรนักหนาวเนี่ย เสกเหรียญได้ไหมพี่สคริปต์เปิดขึ้นไหม
สคริปต์ดิเปิดโปรดิเปิดโปรเอาเอาคลิปตอนเปิดโปรเอ่อตอนเอ่อเจอโปรดิ
เออเอาดิ
ดูไม่บอกโอ้โหบินบินเนี่ยรถติดปีก
โอ้โห โอ้โห
what the fuck
เอาหมดนี่ อุ้ย
ปีศาจเท่หล่อเลยอู้
ไอ้เซ็กตั้งใจสิ่งนี้เออ
เฮ้ เอ้าวู
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยมีคนเบิกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราพี่
หนีมึงมึงเอาดิมาดิมาดิ
เออเอาว่ะ เอาพี่พี่อยู่ฝั่งนู้นเฮ้ยพี่พี่พี่กลับมาเฮ้ยเอาว่ะสร้างศัตรูสองฝ่ายเอาดิ
มาดิ หนีมาดิมาดิมาดิ มึงจะยิงก็ยิงกันไปดิกูไม่เกี่ยวอ่ะเอา
เออเฮ้ยเฮ้ย
หนีมึง
เฮ้ย
โคเรียคิงเหรอมึงอ่ะโคเรียเอ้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 ยไอ้บัว อายุโอเคไง
เออ
เดี๋ยวเราไปดูไปดูเผื่อมันมีเหรียญไง
โอ้โหท่าท่านี้มันอะไรกันท่าวิ่งเออ เออ
ได้ไหม
ได้ไหม
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้เหรอเอาละพร้อมแล้วล่ะ
ไปคืนชีพ
เอ้ยเอาละพี่ผมจะไปเจอกันที่บนเขา
เอาเอาโดนเฉยมึง โดนเฉยมึง
พี่มีคนอยู่บนเขาพี่มันรอผมเกิด
ก็นั่นแหละมาดิมาดิขึ้นรถขึ้นรถ
เอ้ยรอด้วย
ขึ้นรถมา <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอะ <laughs> เมาซามาเล่น Free Fire อย่างงี้ <laughs> เคยกินแมงปอทอดปะ
ฉันไม่เชื่อหรอก ใครจะไปกินพี่มันไม่พิษ
<laughs> มันอร่อยนะคนอีสานต้องกินกันเคยกินเหรอ
กินแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยดีนะ
<laughs> เสือเรื่องพญานาควะขาลายเจ้าเสือเรื่องหำแข็งวะ <laughs> แช่แข็งไง <laughs> พีกอ่ะพีกพีกอ่ะ
โอ้ย เอ้ยจังหวะนี้นะพี่นี่แหละบ้านเกิดของเราไปเลยใครจะบอกว่า Free Fire เป็นบ้านเกิดมึงมึงเกิดจาก Free Fire กันเหรอ Free Fire ที่เธอคลอดฉันมากันเหรอ
มันเกิดจากรูโทรศัพท์เหรอ
เฮ้ยไม่มีคนลง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ถูกใจสิ่งนี้
ออกมาจากรูสายชาร์จ เอ็ม หกสิบมี
เฮ้ย
มีเหรียญด้วยนี่มาเอา
เฮ้ยจังหวะนี้
เอาปืนหกสิบนี่มาพร้อมบวกแต่ไม่มีให้บวก
เฮ้ยได้ได้ได้ ไปเลย
มันจะมาตอนที่เราไม่พร้อมไอ้พวกเนี้ยโคลีคิงปะทะถังแดง
โอ้ โอ้ไอวะ
นี่
เอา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 เล่นเล่น
อยากไปสวรรค์ไหมเฮ้ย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 ลีกลีกลีกลบลีกเอาลองยิงดิลองยิงดิลองยิงดิมันมันจะทะลุเอ่อกำแพงมาดิเฮ้ยมันไม่ทะลุกำแพงว่ะเฮ้ย
เอาผมจะลอง โอ้ไม่มีคนแถวนี้จริงเออไปไหนกันหมดเลยทุกคน
ไม่รู้เออเออโอ้ยไม่น่าถามมันเลยไม่น่าถามมันเลยเฮ้ยข้างล่าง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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาระวังระวังระวัง โอ้ เฮ้ยอยู่พี่ เราต้องไปสวน
เอาไงเอาไงนี่มึงนี่มึงลาดลาดคิวลาดคิว
พี่สวย
ดาบสปาร์ตา
เฮ้ยเฮ้ย
ดาบสปาอ้าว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 โอ้ไอวอโอ้ไอวอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะแค่ไหนกันเยอะแค่ไหนกันเชียว
หนึ่งสอง สามสี่สี่นัดโอ้สี่นัดเขาเรียกมันนัดด้วยวะ
เลยเป็นลูก
อ๋อลูก
เลยเป็นลูกพี่
ขูเหรียญเต็ม
ไป โอ้พี่ผมพร้อมเกิดได้สักสิบตาได้แล้วอะตอนนี้
อืม มีแบบเก็บเหรียญเอาไปชุบตัวเองได้ไหม
เป็นกันได้ไหมพี่
เฮ้ยเขาบอกว่าคนบาปจะโดนเละสุดเอา โอ้
ไม่รู้เรื่องอะไร
กำลังจะพิสูจน์เลยชิบหายสตราของพระเจ้า
โอ้ยพี่ลั่น
เฮ้ยใครยิงมา
โอ้ผมลั่นผมลั่น
เอาเหรอ
มือพี่ลั่นเอง
อ๋อโอเคดูดีๆก็วูบอะ
เออใช่อยู่ดีแบบก็พับหน้าจอไงบลัว
<laughs> ลงไปดมหญ้า
เฮ้ยมีคนอยู่โอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยตาสายตาขยะ <laughs> ไม่เห็นกล่องอะไรยัง
เออใส่ตะขยะเฮ้ยมีเหรียญกี่เหรียญเอามาประมูลเอานี่มามานี่พี่ประมูลเจ็ดร้อยเลยอ่ะ นี่กองมักใหญ่นี่มาดิมาดิมาหาเหรียญดิ
เด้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 ประมูลเจ็ดร้อยเลยอ่ะ
เออเอา
โอ้มี
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามาดิ
ร้อยเลยเลยมีแปดร้อยเลยเธอนี่ดิเอ้ย
โอ้แปดร้อยเออโอเคดีพอดีไปเราไปแลกของแบบ
เอา
เฮ้ยจะเอาอะไรเอาอะไรมานี่มานี่มานี่เอ้ย
มีมีมีอะไรมีอะไรบ้างมี
มีเอ่อ เอ็ม โฟร์ เล่น เอ็ม โฟร์ เปล่าเออมีบัตรชุบชีวิตว่ะบัตรชุบชีวิตซื้อไว้ได้ไหมซื้อไว้ได้ไหมเผื่อใครคนหนึ่งตายแล้วชุบชีวิตเลยอะไรเงี้ยได้ไหมน่าจะอยู่ข้างบนชิบหายละ
ไม่เล่นนะพี่ ซื้อซื้อมาได้ไหม เออไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ระวังนะ พี่มันจะใช้ประโยคนั้นแล้วพี่มันจบแล้วนะคิดข้าอยู่สูงกว่าเจ้า
ต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
ใช่ไหมเฮ้ยพี่มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยดันละห้าดันละหกมึงจะยิงทำไมอ่ะล้ม
เฮ้ยล้ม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 โอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
สวยสวย สวย support support พี่เจาะ ice wall เจาะ ice wall เจาะ ice wall มีแค่เดียวโอ้ยมันมีสองอันเจาะ ice wall มันคงไม่มีเยอะหรอก ice wall ไปดิไปดิเอาดิเอาดิอ่ะล้ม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 ขึ้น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 พี่จะโยนระเบิดพี่จะโยนระเบิดพี่โยนระเบิด
ไม่มีไอ้วะ
มาเล่นมาเล่น snipe มาเล่น snipe
ไปดิ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวพี่ตายแน่นอนไม่ต้องกลัว
พี่พี่ระวัง
เอาเพื่อนมึงอยู่นี่เรียบร้อยเฝ้าพระอินทร์ อะไรอะไรล้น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 อย่าล้นอย่าล้นน้องสาวดีเรียบร้อย
อยู่ไหน สเต็ปการลุมนี่มันอะไรกัน ลุมเก่งกัน
<laughs> อ๋อมาเล่นมาเล่น snipe พวกเนี้ยอุ้ยมีเก็บเสียงด้วยสองอันเฮ้ยพี่สูตรศรัทธาดิพี่สูตรศรัทธาดิเฮ้ยอย่าอย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันตายฟาร์มาร์กับทอมสันโอ้ไม่ใช่คนบาปว่ะ
ใช่พี่ ไม่เจอ บอลบอล
double อะ double เจอแล้ว โอ้คนไอ้คิงที่หมาย
พี่ไฟเกมกาก คิมแข็งจังวะ พี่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 มีคน
โอเคเรียบร้อย
โอเคพี่ตอนนี้
โอ้โห พี่มาดูดิ
ไหน
โอ้โห
ไหนอะไร
นี่มันอะไรวะเนี่ยมันดงอะไรวะเนี่ยโว้
โอ้โห เฮียนี่โอ้ยนี่ปั๊มอะไรตรงนี้
เฮ้ยสุสานชิบหาย
เฮ้ย โอ้โห
ของเพียบเลยโอ้โห มันรวมใจกันตาย
พี่เราอาจจะกลายไปอีกสองกล่องตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราไปที่อื่นกันเถอะ
เออบ้าบ้าเฮ้ยมันมีตู้แลกอะไรสักอย่างอะสีม่วงๆอะอยากแลกอะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคน
ไหน
มีคนอยู่ด้านหลังเฮ้ยถ้าเกิดว่าระยะประชิดเฮ้ยพี่
อ้าวอ้าว
พี่พี่
เออมาอย่างกับผีใช่ไหมได้ได้ได้
ได้ไหม เอาพี่ไม่เห็นจริงเหรอเมื่อกี้นะตอนมาอยู่ใกล้ๆเลยนะ
ไม่เห็นพี่ตาบอด
แต่บอกไปแล้ว
แสงของพระเจ้า
พี่ไปอยู่ตรงนั้นทำไมเนี่ย
ฝากลูกเมียพี่ด้วย พี่อยากได้ของดีไงอ๋อนี่นี่นี่แลกได้แลกได้โอเคมันมีให้แลกเออเออพี่แลกพี่แลกโดนมาโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ได้อยู่
ไม่ใจเย็นเจ็บ เฮ้ยพี่เหลืออีกสองคนพี่ พี่เหลืออีกสอง ผมว่ามันต้องเป็นอีกสองคนที่ว่ามันมาจากทางไอ้ร้อยห้าเนี่ยเลยพี่
ใช่ไหมจะเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาฝากเขา
เออเอามาเลย
<laughs> พูดมาแล้วก็หิวเลย
โอเค
<laughs> ชิบหาย ไม่น่าพูดเลย
ผมซูมแป๊บ
โอ้ยนี่ไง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 นี่อ้าวอ้าว ชิบหาย
ไหน
อ้าว
บอกด้วยโอ้โห
อ๋อมาอยู่ตรงต้นไม้อ่ะแม่งต้นไม้เพียบเลยชิบหายเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมพี่ดันพี่ดันพี่ดัน พี่ดัน พี่ดันพี่เอ่อพี่มีโดรน จะมาทำไมพี่ชาร์จได้ไหม
พี่ปั๊มยาอยู่
อยู่ต่อหน้า
ต้นไม้หลังต้นไม้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่โอ้ย
พี่ระเบิดระเบิดระเบิดออกมาก่อน
โยนระเบิดไหม
เฮ้ยมีระเบิดพี่มีระเบิดมีอยู่มีไปมีอยู่มัน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้วอไอ้วอพี่มีไอ้วอ เฮ้ยเฮ้ยมากะเฮ้ยมากะมากะ
ยายาพี่
เฮ้ยมากะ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 เฮ้ยกะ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 ลูกซองลูกซองลูกซองอะ ลูกซองลูกซองลูกซองอะ
พี่พี่ลง
ลูกซองลูกซองลูกซอง
พี่
มันมีเพื่อนมันมันมีเพื่อนมันลงมาลงมา
ชิบหาย
มันมีเพื่อนมัน
โอ้โห
พี่อยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งวะ
หน้าปากซอยน่าจะมีนะ
ไม่น่าพูดเลย <laughs> หิวข้าวเลย